ไม่น้องไม่แต่งงานจะอยู่อีกนานเท่าไหร่ จะครองโสดความสาวให้เน่าใจไว้คอยใครเล่านะ ประเดี๋ยวก็แก่เกินกา เมื่อเรือขึ้นคานเกยท่า ใครจะมาเมียงมองและไม่ตาตอนวัยชรา ย่อนยา แต่งงานเถิดน้องอย่ามัวแต่มองข้ามผ่าน เดี๋ยวตายไปยมมาบานไม่สงสารอดขึ้นสวรรค์เลยน้องทำไมน้องไม่แต่งงาน หรือน้องต้องการคนหล่อ อารมณ์ร่างของพี่ก็ดีพอมาเถิดน้องมาแต่งงานกัน แต่งงานเถิดน้องอย่ามัวแต่มองข้ามผ่านเดี๋ยวตายไปยมมาบาลไม่สงสารก็ขึ้นสวรรค์เลยน้องทำไมน้องไม่แต่งงานหรือน้องต้องการคนหล่อ รูปร่างของพี่ก็ดีพอ มาเถิดน้องมาแต่งงานกัน จบสุดท้ายเชิญเข้ารายการเลยครับครู